จะซุปมะเขือนะจ้าวันนี้ จะซุปมะเขือจ้าอันนี้ปลาทูนะจ๊ะ ตำปลาทูก่อนจ้า เอามะเขือใส่ลงไปนะคะ มะเขือจ้า วันนี้แฟนเป็นคนทำให้กินนะคะ ซุปมะเขือยั่วๆจ้า
พอไหม
ใส่พริกป่นลงไปจ้า ป่นลงไปแล้วก็ข้าวคั่วจ้า ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะจ้า น้ำปลาร้านัวๆจ้า ใส่ผงนัวจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้า ใส่รสดีด้วยจ้า ใส่มะนาวตามจ้า แล้วก็ตำให้เข้ากันจ้า แล้วก็ใส่ผักจ้า มี ต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยจ้า ใส่เยอะๆเลยจ้า เพราะว่าทำเยอะก็ต้องใส่ผักเยอะๆจ้า ใส่หลายแซ่บหลายจ้า ทำเต็มครกเลยจ้า มาด้วยจ้า ใครจะกินซุปมะเขือจ้า ซุปมะเขือใส่ปลาทูทอดจ้า เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้แล้วจ้า มีผักแก้มด้วยจ้า จ้า มีผักกาดกับแตงกวาจ้า เดี๋ยวไปกินด้วยกันนะคะ
ลองเอา
ไปเลยค่ะ ไปกินด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ซุปมะเขือจ้า นี่จ้า มากินกันเลยจ้า กินกับผักจ้า ซุปมะเขือแซ่บๆจ้า ไปนะคะ ไปเจอกันคลิปกินนะคะ แซ่บๆจ้า ไป